สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับก็อยู่ที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ซึ่งเป็นสถานีต้นทางนะครับของเส้นทางรถไฟสายแม่กลอง เส้นทางนี้ก็จะแบ่งเป็น2ช่วงนะก็คือวงเวียนใหญ่มหาชัย กับบ้านแหลมแม่กลอง อันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่สถานีต้นทางนะ ด้านหน้านี้ก็เป็นชานชาลา เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมรถไฟในช่วงบ่ายๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับผม บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควร สำหรับด้านหน้านะครับก็เป็นที่ทำการสถานีแล้วก็ห้องขายตั๋ว เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรถไฟมากันนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี วงเวียนใหญ่ เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ 4316 ต้นทางจากสถานี มหาชัย ปลายทางสถานี วงเวียนใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับ 15:18 น.นะครับผมขบวน 4316 เข้าสถานีวงเวียนใหญ่ ขบวน 4316 นะครับก็มาจากต้นทางสถานีมหาชัย ปลายทางก็สถานีวงเวียนใหญ่แห่งนี้ ก็จะใช้เวลาจอดเนี่ยประมาณสัก 7-8 นาทีนะครับผมแล้วก็จะออกจากสถานีวงเวียนใหญ่ เป็นขบวน 4317 วงเวียนใหญ่มหาชัย
โปรดทราบที่นี่สถานี วงเวียนใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาที่ขบวน 4317 ออกจากสถานีวงเวียนใหญ่ ก็จอดประมาณ 7-8 นาทีนะตามที่ผมบอก สำหรับสถานีต่อไปที่รถจะจอดนะครับก็คือสถานีตลาดพลู บรรยากาศโดยรอบสถานีวงเวียนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาด ตอนนี้เราก็พามาชมบรรยากาศรอบๆสถานีก่อนนะก่อนที่เราจะมารอชมรถไฟขบวนถัดไปนะก็จะมีร้านอาหารแล้วก็บริเวณริมถนนเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นตลาดสดขายผัก ถ้าช่วงเช้าเนี่ยบรรยากาศก็จะคึกคื้นกว่านี้นะ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะมีเซเว่นด้วย สำหรับด้านหน้าของเรานะก็จะไปสถานีรถไฟตลาดพลูเป็นสถานีต่อไปแล้วก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆจนถึงสุดปลายทางที่มหาชัยนะครับผม
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี วงเวียนใหญ่ เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ 4306 ต้นทางจากสถานี มหาชัย ปลายทางสถานี วงเวียนใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารด้านในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ 16:20 น.นะครับก็จะเป็นขบวน 4306 มหาชัยวงเวียนใหญ่ รถมาแล้วนะครับ แหมหวีดเดิมซะด้วยสุดยอด เนี่ยผมชอบดีเซลรางหวีดเดิมเนี่ยมันเพราะดี ขบวนนี้นะครับก็มาถึงวงเวียนใหญ่ 16:20 น.แล้วก็จะเป็นขบวน 4307 ออก 16:30 น.นะ จอด 10 นาที
วงเวียนใหญ่ ขอเชิญท่านขบวนรถพิเศษ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและยังเป็นอย่างยิ่งและเปิดความปลอดภัยการเดินทางของประเทศไทยยังมีโอกาสที่จะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นท้ายขบวนรถนะของขบวน 4307 ซึ่งจะรอออกจากวงเวียนใหญ่ 16:30 น.ตอนนี้ก็มารอชมนะครับขบวนรถชานเมืองแม่กลองที่ 4307 จะออกจากสถานีวงเวียนใหญ่นะครับผม เหลือเวลาอีกเพียงเล็กน้อย ขบวน 4307 นะต้นทางวงเวียนใหญ่ปลายทางมหาชัย ขบวน 4307 นะครับเปิดหวีด ออกจากสถานีวงเวียนใหญ่ หวีดเพราะมากนะหวีดเดิมของรถดีเซลราง สถานีต่อไปที่จะจอดก็คือสถานีตลาดพลู สวยงามนะครับผมด้านหน้ามีอุโมงค์ต้นไม้เล็กๆด้วย ก็เป็นการพาชมรถไฟเล็กๆน้อยๆนะในช่วงยามบ่ายที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ